สวัสดีครับ รีวิว Honda Phantom นะครับ คันนี้รถปี สี่สี่ นะครับ เป็นตัวกุญแจข้าง เป็นรุ่นแรกของ Phantom นะครับ ที่เป็น chopper สี่ จังหวะนะครับ อัปเกรดจากตัว หนึ่งร้อยห้าสิบ ซีซี นะครับ ตัว หนึ่งร้อยห้าสิบ ซีซี จะเป็น สอง จังหวะสตาร์ทเท้านะครับ เป็นเครื่อง เอ็น โป แต่ตัวนี้พัฒนามาเป็นตัว สี่ จังหวะนะครับ สตาร์ทมืออย่างเดียวนะครับ ดูชุดแต่งรอบคันนะครับ แต่งมาจบๆเลยคันนี้ เอาไปเติมน้ำมันอย่างเดียวนะครับ ออปชั่นเยอะมากคันนี้ หน้าไมล์ที่ หมื่นสามพัน นะครับ คันนี้รถ ยี่สิบ ปีไม่น่าใช่ไมล์แท้นะครับ แต่ก็ รถหลายปีอย่าไปดูไมล์นะครับ ให้ดูเสียงฟังเสียงเครื่องกันนะครับ นี่ออปชั่นมีอะไรบ้างนะครับ นี่ ชุดนี้ทำไป สามพัน เกือบ ห้าพัน บาทนะครับ สาม รวมติดตั้งก็ประมาณ ห้าพัน นะครับ ตัวนี้เป็นมีกล้องหน้ากล้องหลังนะครับ ดูให้ดูก่อนนะครับ ผมก็ยังไม่แม่นนะครับ นี่ อันนี้จะเป็นกล้องหน้านะครับ กล้องหลังอยู่ไหนเมื่อวานดูอยู่ อืม ดิ้งเพย์ อันนี้บันทึกวิดีโอได้นะครับ มีกล้องหลังนะครับ แต่ไม่รู้กดตรงไหนผมหาไม่เจอครับ เดี๋ยวไปดูอีกที อ่ะ แต่ระบบพวกนี้ไปมั่วเอานะครับ ใช้ได้หมดนะครับ อ่ะ เดี๋ยวฟังเสียงเครื่องนะครับ เครื่องนิ่มๆนะครับ เครื่องดีๆเลยคันนี้ มาพร้อมชุดสปอตไลท์นะครับ มีกันล้มหน้า ระบบไฟพวกนี้ใช้ได้หมดนะครับ เป็นระบบไฟสีขาว สีแดง เอ้ย สีเหลืองนะครับ นี่ จะมีสามสเต็ปนะครับ นี่ ถ้าเปิดหน้าจะเป็นสีขาวนะครับ กลางคืนโคตรสว่างเลยครับ ตัวนี้มันกลางวันนะครับ ก็เลยเห็นไม่เยอะเท่าไหร่ แต่กลางคืนนี่ โอ้โห สว่างโล่มาเลย เหมาะสำหรับทัวริงนะครับ พวกกล่องหลังนี่ต่อมามีไฟหมดนะครับ ติดติดได้หมดเลยนะ เดี๋ยวระบบไฟนะครับ ตัวนี้เป็นไฟ แอล อี ดี นะครับ นี่ระบบเบรกเนี่ย ไฟติดหมดเลย กลางคืนสว่างมากนะครับ ตัวนี้เป็นระบบเบรกนะ ระบบไฟติดครบนะครับ ระบบเบรกใช้ได้ครบสมบูรณ์นะครับ พร้อมใช้งานได้เลยนะครับ ตำหนิก็มีบ้างนะครับ ตัวนี้เป็นถังบุบนะครับ จุดถังบุบสีมีกระเทาะหน่อยนะครับ เอาไปเก็บสีถัง รอๆเลยคันนี้ เดินเบาเรียบๆนะครับ สี่จังหวะดูแลง่ายครับ ใช้น้ำมันเครื่องมันเครื่องหนึ่งลิตร เติมน้ำมันเก้าห้าปกตินะครับ ยางเหลือๆนะครับ คันนี้ระบบโช้ค ตัวนี้เป็นโช้คสั่งทำนะครับ อันนี้โช้คแพงนะครับ เป็นโช้คสั่งทำเฉพาะสำหรับ Phantom แล้วก็เซ็ตมาเรียบร้อยนะครับ เซ็ตน้ำมันมา โช้คหน้าโช้คอะไรเซ็ตน้ำมันมาหมดนะครับ นิ่มๆเลยนะครับคันนี้ เจ้าของดูแลดีมากนะครับ ดูรถได้ที่บางบัวทองนนทบุรีนะครับ ติดต่อ ศูนย์ แปด ห้า หนึ่ง ศูนย์ เก้า สี่ หก ห้า ศูนย์ นะครับ เดี๋ยวปิดระบบไฟกัน ต่างจังหวัดส่งได้นะครับ โทรมาคุยกันนะครับ เอกสารครบโอนภาษีไม่ขาดนะครับคันนี้ ขอบคุณครับผม